เต่าว่ายน้ำในอ่างตัวนี้กำลังเผชิญกับการทดสอบนับแต้มสีแดง 3 เทียบกับ 1 หรือ 4 เทียบกับ 2 จะต้องเลือกจำนวนมากกว่าจึงจะได้อาหาร ศาสตราจารย์หลินซือหมิน มหาวิทยาลัยซือต้านำทีมวิจัยทดสอบเต่า เริ่มจากโจทย์ตายตัวสลับซ้ายขวา เมื่อเต่าเรียนรู้ได้มากขึ้น ใช้โจทย์ผันแปร ทดสอบ 22 โจทย์ในเวลา 10 นาที โจทย์ยากที่สุดคือ 10 เทียบกับ 9 เต่าเลือกถูกด้วยการมองเพียงแวบเดียว
实际上，我觉得人有一点被误导了，因为人其实，
เร็วกว่ามนุษย์เสียอีก ศาสตราจารย์หลินบอกว่า ในความเป็นจริงคนเราอาจไม่ตั้งใจนับ
不由自主就去算它，然后你去算的时候，你的速度就比较慢了哈。
จึงนับช้ากว่า หรือเต่าไม่ได้ใช้วิธีการนับ
我们其实觉得那乌龟其实它没有在算，它是用估的，它可能是用总面积，它可能是用密度
แต่กะคะเน สังเกตพื้นที่หรือความหนาแน่น พวกเรายังไม่รู้วิธีที่แท้จริง
啊。那其实我们目前还不知道它到底是用什么线索
แต่เต่ามองแวบเดียว
啊。我们知道说
ก็มุ่งไปทิศทางที่ถูกต้อง
它一估，然后就估出来，然后就走了对的那一边。
หากสัตว์นับตัวเลขได้จะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ที่ผ่านมาสัตว์เลือดเย็นจำพวกกบ กิ้งก่า เต่า ฉลาดกว่าสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนม หรือนก การทดสอบในครั้งนี้ สัตว์เลื้อยคลานทำสถิติครั้งใหม่
龟做的最高的记录是3.4啊，蜥蜴大概也是3.4。
ศาสตราจารย์หลินบอกว่า ที่ผ่านมาเต่าและกิ้งก่าทำได้เท่ากัน
那我们这一举
ในโจทย์ 3 เทียบกับ 4 ในครั้งนี้
数学上面
เต่าทำได้ถึง
或者在动物的
9 เทียบกับ 10 ถือว่าก้าวหน้ามาก
这叫动物认知心理学啊，
ไม่เคยรู้มาก่อนเต่ามีความฉลาดเช่นนี้
一个非常大的突破，因为以前都不知道乌龟可以那么聪明。
เต่าลายในไต้หวันมีความสามารถในการนับจำนวนอย่างน่าฉงน ผลงานวิจัยนี้มีการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ Frontier in Zoology RTI ไต้หวัน